ไปเดทกันไปไหนมาสองคนเนี่ยครับ รอเสาไฟอยู่เนี่ย โอ้ย รอมือกีตาร์เลย เจ้าลืมพี่
อันนี้เป็นหนังมันเหรอคะ
ไปคิดว่า ไม่คิดค่ะ
จากตัวนี้นะฮะ ถ้าแคบหมูมันจะเป็นมัน แต่แคบจระเข้จะเป็นหนัง
อร่อยมาก หนังมันเหรอคะ
อ่า เป็นหนัง คือเป็นหนังจระเข้ทั้งตัวเลยฮะ แต่ว่าหนังเนี่ยมันจะมีไม่บ่อย นานๆจะมีมาทีนึงนะ เพราะว่าเขาจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
อร่อยมาก ขอบคุณมากค่ะ
นะคะ วันนี้เราเจออะไรนะ เนื้อจระเข้อีกแล้ว อร่อยมาก ทุกคนต้องลอง อร่อยจริง ดูเนื้อมันสิ เดี๋ยวนะ ยังไม่เห็น ส่วนคอมันนะอร่อยที่สุด วันนี้กินแลนนะคะ แล้วก็กินจระเข้ อร่อย